พลังของผู้คนกลุ่มเล็กๆรวมกันจึงกลายเป็นองค์กรขึ้นมา แต่ว่าการรวมกันเป็นองค์กรนั้นย่อมทำตามความต้องการของทุกคนไม่ได้ จึงทำให้เกิดความขัดแย้งได้ นิกายไฟศักดิ์สิทธิ์ถูกทำลายแล้ว โอ้ ถึงแม้ว่าสถานที่จะถูกทำลาย แต่ว่าในนิกายอาจจะยังอยู่ก็ได้นะคะ ที่นี่คือนิกายไฟศักดิ์สิทธิ์ เขาคือ ใช่แล้ว ข้าคือเจ้านิกายไฟศักดิ์สิทธิ์รุ่นเทเซเซบ ดูเหมือนว่าแค่ร่างที่จะยืนยังจะไม่มีแรงเลยนะเนี่ย ข้ามาเพื่อสืบทอดตำแหน่งเจ้านิกายคนต่อไป แต่ว่าเจ้ามีดาบมายืนยันไหม ก็มีอยู่หรอกนะ แต่ว่ามันเป็นดาบแบบนี้ ใช่ไหมอ่ะ ท่านเจ้านิกาย ใช่เลย นี่มันดาบสำหรับสืบทอด ทุกคนออกมาเร็ว ผู้สืบทอดของเรามาถึงแล้ว โอ้ ยังมีคนเหลืออยู่งั้นเหรอ จริงๆแล้ว นิกายมันอาจจะอยู่ใต้ซากปรักหักพังนี้ก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีสิ อะ โอ้ นี่ มันช่างน่ายินดีจริงๆ ผ่านมา 400 ปีแล้ว ในที่สุดเราก็มีผู้สืบทอดสักที ข้ารอเวลานี้มานานแล้ว ผู้นำคนใหม่มาถึงสักที เอาละ ท่านเจ้านิกาย พวกเราขอข้าบำรุงรักษาหน่อยสิ หืม ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสภาพของนิกายถึงเป็นแบบนี้ ไปนิกายต่อไปดีกว่า นิกายเฮมุยะก็โดนเหมือนกันเหรอ เมื่อ 400 ปีก่อนพวกเขาถูกพวกเราจัดการไปเองละ แถมเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา พวกเขาถูกกลุ่มปริศนาทำลายไปซะเละเลย แล้วจะทะเลาะกันทำไม ก็พวกเฮมุยะ มันมาว่าข้าว่าขี้เหร่นะสิ ทั้งที่ข้าออกจะสวยซะขนาดนี้ เพราะปากแท้ๆ พวกเราโดนหลอกแล้ว เจ้าคือเจ้านิกายเฮมุยะ เรื่องความขัดแย้งทั้งหมดของพวกเรามันเกิดมาจากสำนักซูซาน มันมีคนจากสำนักชูชาน มาบอกว่าผู้หญิงจากนิกายไฟศักดิ์สิทธิ์แอบชอบข้า ข้าก็เลยเดินทางไปหา แต่ก็ไปเจอเขา แต่ว่าเขาไม่ตรงปก ข้าเลยกลับมาที่นิกายของข้า แต่ว่ามันมีใครที่ไหนก็ไม่รู้ บอกว่าเธอขี้เหร่ข้าไม่รู้เรื่องจริงๆ เอาจริงเดะ แกไปหาผู้หญิงจากนิกายอื่น พอไปหาแล้วไม่ตรงปก แล้วก็กลับมาเนี่ยนะ พอกันที หวังว่านิกายที่เหลือจะไม่เป็นแบบนี้นะ เจ้าคือผู้นำคนใหม่ใช่ไหม ข้าคือเจ้านิกายคนปัจจุบันของนิกายเต๋าทองคำ เมียว พี่สาวคุณสร้างนิกายขึ้นมามากมาย และจัดการพวกเขาได้ดีมากจริงๆ <laughs> พี่เซียวหูอย่าเพิ่งสิ้นหวัง เรายังเหลือตามังกรหยกอยู่ ข้าจะกลับมาเมื่อข้าสืบทอดเป็นเจ้านิกายทั้งห้าเสร็จแล้วนะ และพวกเราจะรอนะ ตั้งตารอได้เลย เรารวยขึ้นหรือจนขึ้นกันแน่เนี่ย ท่านเจ้านิกายเมื่อไหร่เราจะได้เงินบำนาญล่ะ สามผู้อาวุโสนิกายไฟ ผักอะไรล่ะเนี่ยมันเหนียวชะมัด เจ้านิกายเฮมุยะคนเก่า พี่ชายคุณเป็นผู้ฝึกตนจริงๆงั้นเหรอ งำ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 ปรมาจารย์ดาบทองคำ เมียว จักรพรรดิดาบใหญ่ แต่ละคน แล้วนิกายฮูรูเต๋าอยู่ไหน ทำไมถามคนแล้วถึงไม่รู้จักกันเลยล่ะ ฮูรูเต๋าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ อะไรนะ ห้านิกายใหญ่ ที่นี่ห้านิกายใหญ่ก็มี พิษเหนือ ปีศาจใต้ จักรพรรดิตะวันออก ซิโนแปก ดาบตะวันตก ฮูรูเต๋า ฉันไม่เคยได้ยินมาว่านิกายนั้นถูกย้ายถิ่นฐานไปที่อื่นตั้งร้อยพันปีก่อนแล้วล่ะ ทำไมมันถึงได้ตกต่ำถึงขนาดนี้เลยล่ะ พี่สาวไปเอานิกายที่กำลังจะล่มมาจากไหนกันนะ พี่เซียวหูถ้าหาไม่เจอจริงๆก็ไปสืบทอดบัลลังก์เลยดีกว่าไหม น้องไปยี่รสนิยมการกินของน้องนี่แปลกจริงๆเลยนะ สมบัติในคลังราชวงศ์ของไปยี่ ถ้าพี่เซียวหูต้องการเงินจริงๆการสืบทอดบัลลังก์น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ นั้นก็ไปกันเลย ทำไมรู้สึกว่าบรรยากาศมันแปลกๆล่ะ เจ้าใช้ตาหยกของราชวงศ์ที่แล้วเพื่อเรียกร้องตำแหน่งจักรพรรดิในปัจจุบัน เจ้าเล่นตลกอะไรอยู่ หืม องครักษ์ มาจัดการพวกชั้นต่ำนี่ที ตุ่ม ไปเย่ทำไมมันถึงไม่เป็นแบบที่พี่คิดเลยล่ะ ทำไมมันถึงมีมากมายขนาดนี้ เราสูญเสียความทรงจำมากเกินไป เราจำไม่ได้แล้วว่านิกายพวกนั้นก่อตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่ ช่างมันเถอะ ไปแล้วก็แล้วกัน วู้ ในที่สุดก็รอดกลับมาได้สักที นี่พี่สาวเปิดโรงงานผลิตตาสัญลักษณ์งั้นเหรอ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องนั้น แล้วไหนพี่สาวบอกว่า พี่จะปล่อยให้ผมออกไปผจญภัยไหนกลับมาหาผมอีกแล้วล่ะ ครั้งนี้มันจำเป็นน่ะ หลังจากนี้พี่สาวคนนี้จะไปจริงๆแล้วล่ะแล้วเจอกันนะน้องชาย ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งด้วยครับ แล้วเราจะไปสืบทอดนิกายเหล่านี้ดีไหมเนี่ย เฮ้อ ช่างมันก็แล้วกันเสียเวลาเปล่า เผลอๆเดี๋ยวเสียเงินเพิ่มอีก